ครม.ก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณกว่า 2.9 พันล้านบาท ในการจ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยนะคะสำหรับภารกิจสู้โควิด-19 ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 จะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินโครงการนี้นะคะ เป็นการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีในลำดับต่อไป และที่สำคัญกางกระเป๋ารอการโอนเงินครม.อนุมัติออกมา ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่อง ล่าสุดค่ะ ในส่วนของเพจไทยคู่ฟ้า และก็เพจของคุณกวางไตรสรีไตรสรณกุล รองโฆษกรัฐบาลก็ออกมาแจ้งข่าวดีนะคะ ว่าตอนนี้ครม.มีการอนุมัติงบนะคะกว่า 2.9 พันล้านบาทสำหรับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยภารกิจสู้โควิด-19 ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ที่ประชุมครม.นะคะ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมามีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 นะคะ หรือเราเรียกว่างบกลางเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะจ่ายเงินเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยนะคะ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็สาธารณสุขที่ปฏิบัติงานระหว่างช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 ของหน่วยงานกระทรวงการคลัง สาธารณสุข และก็นอกสาธารณสุขรวม 8 หน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 กระทรวงสาธารณสุขค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษา กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ สภากาชาดไทย แล้วก็โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในการจัดสรรงบประมาณตรงนี้นะคะ มีค่าเสี่ยงภัยในการปฏิบัติงานช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 จะมีส่วนของค่าเสี่ยงภัยในการปฏิบัติงานช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2566 นะคะ และที่สำคัญค่ะ โดยทางกระทรวงสาธารณสุข จะขอจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีในลำดับต่อไป ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชน ในส่วนของใครที่รอคอยวงเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยภารกิจสู้โควิด-19 ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 ครม.ก็อนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ 2.9 พันล้านบาทค่ะ ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ